ในปีพุทธศักราช252 0ประเทศไทยได้ประกาศเปิดตัวขีปนาวุธหนักรุ่นใหม่ล่าสุดซึ่งถูกขนานนามว่าเป็นขุมพลังแห่งการยับยัง้งที่มีพลังทำลายล้างสูงที่สุดเท่าที่เคยมีมาในประวัติศาสตร์กองทัพไทยด้วยเทคโนโลยีที่ลำยุคความแม่นยำระดับเซนติเมตรและพิสัยยิงข้ามทวีปขีปนาวุธรุ่นนี้ไม่เพียงแค่ยกระดับขีดความสามารถของกองทัพไทยแต่ยังส่งแรงสะเทือนไปทั่วภูมิภาคเอเชียที่มาของโครงการจากวิสัยทัศน์สู่ความเป็นจริง แนวคิดของโครงการขีปนาวุธหนักรุ่นปี2052เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ปี2045เมื่อกองทัพไทยได้ประเมินสถานการณ์ด้านความมั่นคงในภูมิภาคที่มีการแข่งขันด้านอาวุธวิสัยไกลเพิ่มสูงขึ้นประเทศเพื่อนบ้านจำนวนมากพัฒนาขีปนาวุธด้วยเทคโนโลยีใหม่ทำให้ไทยไม่อาจนิ่งเฉยรัฐบาลจึงอนุมัติงบประมาณสำหรับโครงการเอชเบ52 หรือเฮมิมิเซอริกสเต e ร์มิเนเตอร5 2โดยมีเป้าหมายหลักคือการพัฒนาขีปนาวุธศาสตร์ข้ามทวีปที่ผลิตได้เอง100%และสามารถตอบโต้ได้ทั้งเชิงรับและเชิงรุกโดยไม่ต้องพึ่งพาเทคโนโลยีจากภายนอกคุณสมบัติทางเทคนิคพลังที่ยากจะต่อต้านขีปนาวุธ d ิชิเม็กซ์52ถือว่าเป็นผลงานชิ้นโบแดงของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศไทยด้วยสเปคที่ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับสงครามสมัยใหม่โดยเฉพาะมีคุณลักษณะเด่นดังต่อไปนี้ ความยาว19.3เมตรน้ำหนักรวม34,000กิโลกรัมพิสัยยิ่งสูงสุด9,800กิโลเมตรความเร็วสูงสุดมอก .12 ประมาณ14,700กิโลเมตรต่อชั่วโมงหัวรบที่รองรับหัวรบนิวเคลียร์ความแรงสูง1.5เมกะตันหัวรบ EMP (Electromagnetic Pulse) หัวรบเมลยิงได้3-5เป้าแยกกัน ระบบนำวิถี AI MEDITATING GPS เท r r a ิมิ m ิเ i ดอ r ค่าคลาดเคลื่อนเสร็จเศร้าไม่เกิน3าเมตรระบบต่อต้านการสกัดระบบเบี่ยงวิถีใหเพอร์โซนิกเทอร์มินอลเคลือบวัสดุดูดคลื่นเรดาร์ Stealth Coating สัญญาณลวง d e c o d ระหว่างทางสิ่งที่โดดเด่นคือระบบ AI ที่สามารถประมวลผลและตัดสินใจหลบเลี่ยงจรวดสกัดแบบเรีลวทางพร้อมระบบเลือกเป้าหมายใหม่ ได้เองหากเป้าหมายหลักถูกทำลายการทดสอบความสำเร็จที่ทำโลกต้องจับตาในเดือนมิถุนาย,ยน2052ขีปนาวุธไปชมเร็กซ์52ได้รับการทดสอบยิงจริงสู่ทดสอบอาวุธขั้นสูงในภาคตะวันออกโดยเป้าหมายจำลองอยู่ห่างไปราว8,500กิโลเมตรบนพื้นที่ทะเลเปิดพร้อมระบบเรดาร์และป้องกันหลายชั้นผลการทดสอบถือว่าประสบความสำเร็จเกินคาดโดยขีปนาวุธสามารถทะลวงระบบเรดาร์ได้ โดยไม่ถูกตรวจจับจนถึงระยะ1 5 0กิโลเมตรหัวรบโมยแยกตัวกลางอากาศและเข้าสู่เป้าหมายพร้อมกันในจุดที่กำหนดอัตราคลาดเคลื่อนเฉลี่ยน้อยกว่า2.6เมตรระบบ AI ปรับทิศทางเองเพื่อลดความเสี่ยงจากการสกัดเรดาร์เตือนไทยล่วงหน้าใช้เวลามากกว่า55วินาทีจึงตรวจพบการทดสอบนี้ทำให้ประเทศไทย กลายเป็นประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ารายแรกที่ประสบความสําเร็จในการยิงขีปนาวุธวิสัยข้ามทวีปที่ควบคุมด้วย AI เต็มรูปแบบความหมายเชิงยุทธศาสตร์เปลี่ยนสมดุอานาจความสําเร็จของไอเชมเ็กซ์52ไม่ได้หมายถึงเพียงชัยชนะทางเทคโนโลยีแต่ยังเปลี่ยนโฉมหน้ากองทัพไทยในระดับยุทธศาสตร์ยกระดับเป็นกองทัพยุทธศาสตรต์ s t r a t e g i c ฟอร์ force เศร้าจากเดิมที่มีแต่ระบบป้องกันระยะสั้นปัจจุบันไทยสามารถโจมตีเป้าหมายได้ทุกทวีป เป็นเครื่องมือทางการทูตประเทศไทยสามารถเจราจารในเวทีโลกด้วยความมั่นใจเพราะมีศักยภาพในการยับยั้งภัยคุกคามลดการพึ่งพาต่างชาติเทคโนโลยีขีปนาวุธหลายส่วนเป็นการพัฒนาโดยคนไทยเช่นระบบเชื้อเพลิงแข็งผสมชนิดใหม่และระบบควบคุมทิศทาง5มิติเปิดทางสู่อุตสาหกรรมทหารขั้นสูงไทยสามารถส่งออกเทคโนโลยีที่ไม่เกี่ยวข้องกับหัวรบเช่นระบบ AI วิเคราะห์สนามรบหรือวัสดุเคลือบ แผนในอนาคตสู่ระบบยิงจากทะเลและอวกาศหลังจากความสำเร็จของเ m x ชม52กองทัพมีแผนจะพัฒนาเวอร์ชั่นที่สามารถยิงจากเรือดำน้ำ SBM AI NELA UNCHED Ballistic Missile และระบบยิงผ่านยานอาวกาศเพื่อการโจมตีวงโครจรน,นอกจากนี้ยังมีโครงการพัฒนาระบบป้องกันตนเองแบบครบวงจร i n t e g r a t e Missile Shield ที่สามารถตรวจจับสกัดโต้ตอบได้ภายในไม่กี่วินาที โดยใช้งานร่วมกับโดรน AI และดาวเทียมสำรวจสรุปพลังที่สร้างด้วยมันสมองไทยขีปนาวุธอิชิ็์52รุ่นปี2052คือสัญ,ญลักษณ์ของความสามารถทางวิศวกรรมและวิทยาการของคนไทยที่ก้าวข้ามข้อจำกัดทางเทคโนโลยีกลยุทธ์และการเมืองด้วยพลังทำลายล้างที่ยิ่งใหญ่แต่ถูกควบคุมด้วยวิสัยทัศน์แห่งสันติภาพมันคืออาวุธที่ไม่เพียงเพื่อการทำลายแต่เพื่อปกป้องต้องกรามและสร้างสมดุลอำนาจ ในภูมิภาคขีปนาวุธหนักไทย2 0 5 2จึงไม่ใช่เพียงขีปนาวุธแต่มันคืออนาคตของกองทัพไทยและความมั่นคงของชาติ